เอาละครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับก็อยู่กับผมกะละมัง VTuber วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของทอง คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของทอง ทองที่เป็นขนม ทองที่เป็นอาหาร ทองที่เป็นคน ที่พูดมาทั้งหมดจะไม่พูดถึงนะครับแต่ที่เราจะพูดถึงจริงๆเนี่ยก็คือทองที่เป็นแร่ธาตุทอง นะครับ ทองนะครับอยู่ตรงไหนในตารางธาตุของวิทยาศาสตร์นะครับ เรามาดูกัน นี่ไง AU นะครับ AU นะครับเป็นรหัสธาตุทางวิทยาศาสตร์ของทองนะครับ ทีนี้เรารู้จัก ธาตุทองในวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะครับ เรามาดูทองในภาพจำของคนทั่วไปกันบ้างดีกว่านะครับ ทองในภาพจำของคนทั่วไปนะครับเป็นทรัพย์สินราคาแพง มีทั้งทองคำแท่งและทองรูปพรรณ ซึ่งทองคำแท่งนั้นนะครับ มักจะเป็นการใช้งานเพื่อการโฆษณาซะมากกว่านะครับ แต่ที่เรามักจะเห็นอยู่รอบๆตัวนั้นเป็นทองรูปพรรณซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าคนที่สามารถซื้อทองใส่ได้นั้น ก็จะซื้อทองเป็นเครื่องประดับต่างๆ มาใส่ตามตัว เพื่อแสดงให้เห็นถึงฐานะความร่ำรวยนะครับ หรือถ้าเขาบอกว่าไม่ได้อยากจะโชว์รวยอ่ะก็เขาก็แค่อยากจะใส่เพราะมันอยากใส่เฉยๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเขานะ <laughs> จะไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ แต่ เราถ้าลองคิดดูดีๆนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ขอเตือนไว้ก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นไปได้ก็อย่าใส่ไปนอกบ้านบ่อยนักนะครับ ประเทศไทยมันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับ กฎหมายมันมีไว้คุ้มครองผู้เสียหายก็จริง แต่นั่นมันหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ซึ่งในตอนที่คุณกำลังถูกชิงทองเนี่ย กฎหมายมันก็เป็นแค่ตัวอักษรนะครับ มันไม่ได้ลงมาปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณณตอนนั้น มันก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับ มันก็แค่ตัวอักษรเฉยๆอะ ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับในเรื่องของการใส่ทองออกไปนอกบ้านนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของทองในชีวิตประจำวันนะครับ ทองนะครับเป็นเครื่องประดับที่มีอยู่หลายประเภทนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปในร้านทองเราก็จะเห็นรูปแบบต่างๆเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบผ้าทองคำสร้อยคอทองคำสร้อยคอมือทองคำ กำไลทองคำแหวนทองคำจี้ทองคำแล้วก็ต่างหูทองคำนะครับ มันอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็ลองไปเดินดูตามร้านเอานะครับ แต่ว่านะครับทองคำทุกๆรูปแบบนะครับ มันจะมีมาตรฐานกำหนดอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ น้ำหนักของทองนะครับ1สลึงจะอยู่ที่ 3.79 กรัม และ 1 บาทก็คือ 15.16 กรัมนะครับ แต่ว่าตัวกรัมเนี้ยไม่สามารถวัดมูลค่าของตัวทองได้นะครับ มูลค่าของตัวทองจะวัดจากความบริสุทธิ์ของทองที่อยู่ในเนื้องานอีกทีนึง อย่างเช่น กรอบพระนะครับ ก็จะมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ 80% กับ 90% นะครับ หรืออย่างเครื่องสวมใส่อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนกำไลอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันมีน้ำหนักน้อยกว่า 10 กรัมนะครับ จะมีข้อกำหนดว่าเนื้อทองจะต้องมีอยู่ในชิ้นงานนั้น 96.5% แต่จะต้องไม่น้อยกว่า 92.5% อันนี้คือกรณีที่น้ำหนักน้อยกว่า 10 กรัม แต่ถ้าน้ำหนักมากกว่า 10 กรัมขึ้นไปนะครับ ก็คือ 1 บาทนะครับ มันก็จะมีข้อกำหนดว่าทองจะต้องมีเนื้ออยู่ในนั้น 96.5 กรัม แต่จะต้องไม่น้อยกว่า 93.5 กรัมนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นการแบ่งมาตรฐานและกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา โดยสมาคมทองแห่งประเทศไทย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้เลย เอาล่ะครับ ต่อมานะครับ ในเมื่อเราเริ่มรู้จักประเภทของอุปกรณ์สวมใส่ของเราและไม่ว่าจะเป็นทองส่วนไหนๆก็ตามนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าทองนะครับมักจะซื้อขายกันในหน่วย ไหนบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับการซื้อขายทองจะเริ่มต้นที่ 1 สลึงนะครับถึง 2 สลึง แต่นะครับจะไม่มี 3 สลึงนะครับ เพื่อให้มันมีความง่ายที่จะได้คำนวณเป็น 4 สลึงหรือก็คือ 1 บาทนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าแบบถามว่าทองรูปพรรณ3 สลึงเนี่ยมันมีไหม นะครับมันก็มีแหละครับคือถ้าเขาผลิตออกมามันก็มีครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับว่าห้ามทำมันทำได้ แต่ว่าตอนซื้อขายมันไม่สะดวกเท่านั้นเอง นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีหน่วยในการเรียกทองคำอยู่อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือหน่วย K นะครับหน่วย K นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ ที่เวลาเขาคุยกันเรื่องของทองว่าเป็น 24K 23K 18K 9K นะครับ ถ้าผมอธิบายให้ง่ายที่สุดในตอนนี้เลยนะครับแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ก่อนที่จะอธิบายยาวๆนะครับ ก็คือทอง 24K นะครับจะมีค่าความบริสุทธิ์ของทองอยู่ในเนื้องานนั้นนะครับ ก็คือ 99.99% ถ้าเกิดว่า ทองนั้นมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ 50% ล่ะ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่ามันจะเหลือกี่ K ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะครับ 12K นะครับมันเป็นเลขง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเขาแบ่งสัดส่วนเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นจาก 6 นับง่ายๆนะครับ 6K 12K 18K 24K ก็คือ 25% 50% 75% และ 99.99% จริงๆเรียกร้อยก็ได้แหละนะครับ ทีนี้นะครับความแตกต่างของ K แต่ละ K หรือเปอร์เซ็นต์แต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันใช้งานต่างกันยังไงในสังคมไทยนะครับ ในส่วนของ 24K นะครับมันก็เป็นทองคำที่ไม่มีการผสมกับโลหะ อื่นใดเลยนะครับ มันมักจะใช้ในการลงทุนทำทองคำแท่งหรือผลิตเหรียญทองนะครับ เพื่อใช้ในการเก็งกำไรหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วน 23K นะครับก็จะเป็น ปริมาณความบริสุทธิ์ของทองที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือ 96.5% นะครับ เป็นสัดส่วนที่นิยมนำมาใช้ในการผลิตพวก เครื่องประดับนะครับ หรือทองรูปพรรณต่างๆนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่อง 18K ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของแถมของสัมมนาคุณนะครับ หรือขายทองในราคาถูกๆกันนะครับ มันจะมีความบริสุทธิ์ของ 18K อยู่ที่ 75% นะครับ ใช้ในเครื่องประดับนะครับ ใน การที่แบบว่าเป็นเครื่องประดับอย่างเช่น สร้อยคอเป็นแหวนเป็นต่างหูแต่ว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าเนื้อทองมันน้อยลงส่วนประกอบอื่นมากขึ้นตัวงานมันก็จะแข็งแรงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น 14K นะครับมันมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ 58% โดยประมาณนะครับก็นิยมใช้ในเครื่องประดับราคาประหยัดที่เน้นความแข็งแรงอาจจะอย่างเช่นทำเป็นกุญแจพวงกุญแจอะไรพวกนี้อันนี้ก็ใช้ได้นะครับมันก็จะพอมีราคาประมาณนึงรู้สึกดูหรูหราดีนะครับที่จริงเอาไปใช้ห่วงเหล็กก็น่าจะดีกว่านะครับต่อมาก็จะเป็น 9K นะครับ 9K หรือประมาณ 37% เนี่ยมันไม่เป็นที่นิยมในไทยนะครับเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์ของความบริสุทธิ์ทองคำมันต่ำเกินไปนะครับมันก็ได้ความแข็งแรงมากขึ้นจาก 14K นั่นแหละนะครับก็เหมาะไปใช้งานที่หนักมากขึ้น นะครับแต่ว่าในความแวววาวของตัวสีเวลาทำชิ้นงานออกมามันอาจจะไม่สวยเท่าทองที่มีความบริสุทธิ์สูงกว่าแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับทองที่มีค่าความบริสุทธิ์ต่ำเนี่ยมันมีค่าไหม มันขายได้หรือเปล่า ผมจะยกตัวอย่างเป็นแหวนทอง 6K ขึ้นมา1วงก็แล้วกันนะครับโดยที่แหวนทอง 6K วงเนี้ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.79 กรัมตามน้ำหนักของทอง1สลึงเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันมีแค่แหวนเฉยๆเนี่ยผมไม่สามารถเอาไปขายได้นะครับเพราะว่าส่วนผสมของทองจริงๆนั้นมันมีอยู่แค่ 25% ของแหวน นะครับหรือก็คือ 0.9 โดยประมาณนะครับแต่ถามว่ากรัมเท่านี้ขายได้ไหมมันก็ขายได้นะครับแต่นายจะต้องทำให้ร้านนะครับมั่นใจให้ได้ว่าไอ้ 0.9 เนี่ย มันเป็นทองที่ผ่านกระบวนการแยกเนื้อออกมาแล้วจริงๆนะครับมันเป็นทองที่มีความบริสุทธิ์ 24K ไม่มีอะไรเจือปนเลยนะครับมีแค่น้ำหนัก 0.9 กรัมซึ่งเป็นทองล้วนๆมันไม่ถึง1สลึงแต่ว่าแม้ว่ามันจะไม่ถึง1สลึงเนี่ยมันก็มีมูลค่านะครับเพราะว่าร้านทองอ่ะไม่ต้องเอาไปเสียค่าหลอมนะครับเดิมทีแล้วนะครับทองน้อยมันไม่คุ้มกับค่าหลอมร้านก็เลยไม่รับซื้อเรื่องมันก็แค่นี้นะครับแต่ถามว่าทองจริงไหมมันก็จริงอยู่นะครับแค่จำนวนปริมาณมันน้อยแต่ว่าการลงทุนในการสกัดทองนะครับมันสูงเกินไปไม่คุ้มค่านะครับ ทีนี้ ผมสมมุติว่าผมเลี้ยงเหลือแหวนอีก3วงนะครับเหมือนเดิมเลย 6K น้ำหนักเท่าเดิมนะครับผมก็หลอมออกมา อีก3วงปึ๊บเรียบร้อยเราก็ได้ทองออกมานะครับจาก 6K ในน้ำหนัก 3.79 อีก3วงรวมกันก็จะเป็นทั้งหมด 2.8 กรัมนะครับทีนี้ผมก็เอาทองอีก3วงเนี่ยที่เพิ่งหลอมมาเมื่อกี้มารวมกับวงแรกที่เราหลอมไว้ตอนแรกฟืบ มันก็จะเป็น 3.79 กรัมพอดิบพอดีเป๊ะ หรือก็คือผมมีทอง 24K อยู่ในมือนะครับตามจำนวนน้ำหนักของ1สลึงก็คือ 3.79 พอดีนะครับ แค่นี้นะครับผมก็สามารถนำทองไปขายที่ร้านได้แล้วนะครับแต่ว่าทองตัวเนี้ยร้านเขาจะรับซื้อไหมมันก็อีกเรื่องนึงนะครับเขาก็ต้องตรวจสอบว่าเราไปโมเม บอกว่าหลอมอะหลอมจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องให้ร้านเขาเช็คอีกทีหนึ่งแต่จะเห็นได้ว่านะครับว่า ทองที่มีความบริสุทธิ์ต่ำยังไงก็ยังเป็นทองอยู่นะครับทองที่คนเรียกว่าทองปลอมเพราะว่าขายไม่ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่ปลอมนะครับแต่ที่ถูกเรียกว่าทองปลอมเพราะว่ามันขายไม่ได้เนื่องจากความบริสุทธิ์มันไม่มากพอแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนิยามของทองปลอมกันบ้างดีกว่าครับทองปลอมหมายถึงแบบ วัตถุดิบนะครับที่มันเป็นโลหะที่ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบลักษณะของทองจริงนะครับแต่ไม่ได้ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์หรือมีปริมาณทองคำอยู่น้อยมากนะครับบางครั้งอาจจะไม่มีทองคำผสมอยู่ในนั้นเลยเนี่ย ทองปลอมมักจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำเครื่องประดับนะครับหรือของตกแต่งบางอย่างที่ทำให้ดูหรูหราไฮโซวางตามบ้านนะครับ มันมีจุดประสงค์มาแค่นั้นเลยนะครับสำหรับการที่แบบทำทองปลอมมานะครับเพราะฉะนั้นทองที่มีทองน้อยเกินกว่าที่เขาจะรับซื้อได้นะครับโดยนิยามของชาวบ้านก็มักจะเรียกว่าทองปลอมมันก็ถูกในนิยามของชาวบ้านเพราะเขาไม่ได้รู้ว่าทองที่อยู่ในนั้นอ่ะมันจริงหรือปลอมแค่เอาไปส่งต่อหรือขายไม่ได้เขาก็ถือว่าเป็นของปลอมแล้วนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทองปลอมเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับมันก็อาจจะแบ่งออกสำหรับผมนะครับผมก็แบ่งออกให้เป็น3ประเภทละกันนะครับ มันก็จะมีทองคำชุบนะครับทองคำชุบก็คือไอตัววัสดุที่ขึ้นรูปมามันไม่ใช่ทองนะครับมันอาจจะเป็นทองแดงเป็นเงินก็ได้แต่แล้วก็ไปจุ่มในทองนะครับเพื่อชุบมันขึ้นมามันก็จะมีทองติดตามผิวบางๆนะคือทองชุบซึ่งในเชิงของการค้าแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นของปลอม นะครับขายไม่ได้มันประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งดีขึ้นมานิดนึงเป็นทองคำเคลือบนะครับก็จะมีการ เอาเหมือนทองชุบเนี่ยแหละแต่ว่าไปเคลือบให้มันหนาขึ้นตัวเนื้อทองมันจะหนาขึ้นมันก็จะมีความคงทนแข็งแรงติดตัวเนื้องานได้ดีขึ้นเยอะขึ้นนะครับ แต่อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ยปลอม 100% นะครับก็คือ เป็นทองปลอมที่ใช้โลหะอื่นเลียนแบบมาเป็นโลหะที่มีสีใกล้เคียงกันอย่างเช่นทองเหลืองนะครับหรือผสมโลหะอื่นๆที่มีสีคล้ายๆทองแต่ว่าไม่มีทองคำผสมอยู่เลยนะครับเป็นโลหะชนิดนั้นเพียวๆซึ่งมันไม่มีมูลค่าอันนี้ก็คือเป็นทองปลอม 100% นะครับ ทองปลอมเหล่านี้นะครับมักจะมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็อาจจะไม่ทนต่อการใช้งานนานๆสมมุติในกรณีทองชุบนะครับถ้าเราใช้ทองชุบเนี่ยเราก็เอามาใส่ที่คอเนี่ยเวลาถูสีไปสีมาตามคอเนี่ยทองมันก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดล่อนจนเจอกับผิวจริงๆของตัวชิ้นงานนะครับแล้วใครที่แพ้เครื่องประดับ ที่มันไม่ใช่ทองนะครับก็อาจจะมีอาการแพ้การคันอะไรบ้างตามมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทองส่วนใหญ่คนจะไม่แพ้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของตัวชิ้นงานที่เป็นทองปลอมเนี่ยเวลาใช้เป็นนานๆนะครับสี มันจะมีความมันเงา ที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับตอนแรกเคลือบมามันก็ดูสวยดูดีใช่ไหมครับแต่ใช้ไปนานๆแล้วทองมันบางมันหลุดไวหลุดไวหลุดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มไม่เงางามเหมือนเดิมแล้วมันก็จะเป็นทองปลอมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องอันนี้ต้องเตือนเลยนะครับเกี่ยวกับมิจฉาชีพในด้านของทองมันมีอยู่หลากหลายนะครับ อย่างที่เห็นชัดที่สุดนะครับก็จะเป็นเรื่องของการออมทองนะครับออมทองเนี่ยคืออะไรนะครับออมทองก็คือเหมือนเราเอาเงินไปซื้อหุ้น นะครับ มันเป็นรูปแบบที่ว่าเขามีเงื่อนไขจุกจิกขึ้นมานิดนึงอย่างเช่นว่าถ้าเราอยากจะซื้อทอง1บาทใช่ไหมครับเราก็เอาเงินไปจ่ายเขาเรื่อยๆวางเงินเข้าไปวางเงินเข้าไปจนวันหนึ่งมันได้ครบตามจำนวน1บาทของราคาทองครับเขาก็สามารถเอาทองนั้นออกมาให้เราได้นะครับอันนี้คือกรณีของการออมทองแบบไถ่ทองนะครับเราเอาเงินไปให้เขาจนกว่าจะครบตามจำนวนราคาทองและเขาจะให้ทองเรากลับมากับอีกแบบนึงนะครับออมทองแบบที่เสมือนหุ้น เราเอาเงิน100บาทไปจ่ายให้เขาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเขาก็จะประเมินนะครับว่ามูลค่า100บาทเท่ากับปริมาณทอง กี่บาท น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเขาก็จะจดไว้เหมือนแปลงเงิน100บาทให้เป็นจำนวนทองนะครับ อันนี้มันก็จะมีข้อดีที่ว่าถ้าอนาคตทองราคาขึ้นไอ้ปริมาณทองที่เรามีจดเอาไว้เนี่ยมูลค่ามันก็จะสูงขึ้นในวันที่เราถอนเราอาจจะได้เงินกลับคืนมามากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับก็เรียกว่า ไม่แนะนำให้ไว้ใจใครง่ายๆก็แล้วกันนะครับบางทีการลงทุนกับการออมทองบางร้านเนี่ย เขาตั้งใจมาโกงนะครับโดยการที่แบบช่วงแรกเขาก็อาจจะสร้างเครดิตสร้างชื่อเสียงนะครับให้เราเอาเงินไปลงกับเขาเยอะๆนะครับจนพอมีลูกค้าเยอะพอเห็นเงินก้อนใหญ่วันหนึ่งเขาก็เชิดนะครับก็จะกลายเป็นว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากต้องมาคอยดำเนินคดีนะครับทางเจ้าตัวก็คุ้มแล้วล่ะนะครับเขาก็รอสร้างชื่อเสียงนะครับวันหนึ่งที่มันก้อนใหญ่พอเขาเชิดไปเนี่ยมันคุ้มมันไม่มีต้นทุนอะไรนะครับมันเป็นเงินกินเปล่าทั้งนั้น นะครับ หรือจะเป็นการหลอกขายทองนะครับก็บอกไปเนี่ยทองเนี่ยดูสภาพแล้ว1บาทแน่นอน ดูความอวบดูความหนาดูความแข็งผ่านการไลฟ์สดก็ดีขายออนไลน์ ที่ไหนก็ตามนะครับเขาก็จะลงแต่รูปแล้วเขาก็จะมีหลักการที่ทำให้เราสามารถเข้าใจผิดได้ว่าอ๋อเราไปร้านทองเราเห็นทองเส้นประมาณนี้มันคือ1บาท ทองเส้นประมาณนี้คือ2หลึงเส้นแบบนี้1หลึง เขาก็ใช้จิตวิทยาเหล่านี้นะครับในการมาบอกเราว่าอ๋อเนี่ยเราขายทองนะ แต่อาจจะไม่ได้บอกหรอกว่าเท่าไหร่นะครับแต่จะทำให้เราเข้าใจไปเองจากขนาดและรูปภาพที่เราเห็นว่าอ๋อนี่คือ1บาท ประกอบกับเขาขายราคาทองนั้นน่ะ ให้มันใกล้เคียงกับราคาจริงเช่นทองเนี่ยดูเหมือน1บาทที่จริงอาจจะเป็น2หลึงก็ได้แต่ผสมเยอะอาจจะเป็น ทองที่เป็นดู1บาทแต่ว่าส่วนผสมทองแค่ 50% จริงๆมันก็คือเท่ากับ2หลึงแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งราคาอยู่ที่สมมุติว่าทองราคา 30,000 เขาตั้งเลยราคา 33,000 อาจจะบอกว่าอีก 3,000 เนี่ยที่เกินจากราคาทอง1บาทปัจจุบันมาเนี่ยมันเป็นค่ากำเนิดค่างานฝีมือใช่ไหมแล้วก็มาขายเราที่ไปซื้อเราก็เข้าใจว่ามันคือทอง1บาทแต่ที่จริงแล้ว มันคือทอง2 สลึง แต่เราไม่รู้ไง จนกว่าวันที่เราจะไป test นะครับคือคนที่ซื้อทองไม่เยอะพอไม่ได้จับบ่อยเนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับว่าถือแล้วน้ำหนักทองมันได้หรือไม่ได้มันก็ต้องไปวัดดวงในการขายเอาและขั้นตอนการขายก็วุ่นวายยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็การจะเลือกซื้อทองเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับโดยการที่ซื้อก็ซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้มีใบ cer มีใบยืนยันจากสมาคมเป็นดีที่สุดนะครับผม หรือจะเป็นของที่ทำเหมือนทองมาขายก็มีนะครับทำเหมือนทองเนี่ยเป็นยังไงก็อย่างที่บอกนะครับเอาทองแดงมาเป็นส่วนผสมหรือว่าเอาทองแดงมาทำเป็นเนื้อให้มันหนักแล้วก็เอาทองเคลือบให้มันหนาขึ้นแต่เนื้อทองมันก็น้อยไงสุดท้ายเราก็ได้แค่เศษทองมาอยู่ดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเวลาเราจะซื้อขายอะไรก็ดูให้ดีแนะนำให้ไปตามร้านหน้าร้านดีกว่า แค่หน้าร้านไม่พออย่าลืมนะ มันมีเคสมาแล้วนะ มีแค่หน้าร้านก็ไว้ใจไม่ได้นะครับจะต้องมีใบการันตีจากสมาคมทองอย่างน้อยคุณซื้อแล้วคุณจะต้องได้ใบการันตี2ใบนะครับใบหนึ่งของร้านนะครับอีกใบหนึ่งของ สมาคมนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรจะเตือนมากนะครับ มันก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเกี่ยวกับมิจฉาชีพทองนะครับทีนี้นะครับ เราก็นอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับเรามาพูดถึงว่าทองเนี่ยนอกจากที่เราเอามาซื้อเป็นทองคำแล้วเก็บไว้เก็งกำไรหรือซื้อทองรูปพรรณเอามาสวมใส่เนี่ยมันก็ยังมีการนำทองนะครับไปใช้ในสิ่งอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่น การใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเนื่องด้วยจากคุณสมบัติของมันในการถ่ายโอนไฟฟ้าได้รวดเร็ว ในส่วนนี้ก็เอาไปใช้เป็น connector ทองแดงทำเป็นสายไฟนะครับเพื่อให้ ตัวไฟมันมีการเคลื่อนที่ได้ดีมีไหลได้ไวนะครับเหมือนเอามาทำพวกคอมพิวเตอร์พวกมือถือเนี่ยต้องการความเร็วสูงนะครับตัวทองมันนำไฟฟ้าได้ดีนะครับหรือเอามาใช้ทางการแพทย์นะครับในการผลิตอุปกรณ์อวัยวะเทียมต่างๆนะครับก็คืออาจจะมีอย่างที่คุณเห็นบ่อยๆเลยก็ฟันสีทองฟันปลอมทอง คนรวยก็ชอบทำกันใช่ไหม เท่ใช่ไหมยิงฟันออกมาทองเชียวไอ้นี่ยิงฟันออกมาโอ้ยเงาเทาเชียวไอ้นี่ไม่ทองนี่หว่านะครับ หรือแม้แต่นะครับก็คือสามารถเอาไปใช้แบบรักษาโรคบางโรคได้ที่เขามีการนำไปรักษานะครับอย่าง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับหรือเอาไปใช้วิจัยในการรักษามะเร็งซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเอาไปใช้อะไรในด้านนี้ได้อีกบ้างนะครับเกี่ยวกับการแพทย์นะครับหรืออย่างที่เราไกลตัวออกไปนิดนึงนะครับเป็นเกี่ยวอุตสาหกรรมอวกาศนะครับ เขาก็เอาทองนะครับไปเคลือบอุปกรณ์นะครับเพื่อป้องกันรังสีนะครับที่อยู่ภายในอวกาศเนี่ยที่มันจะทำให้ตัวอุปกรณ์ที่เขาประกอบขึ้นไปใช้งานมันเสื่อมนะครับตัวทองก็มีความสามารถในการป้องกันรังสีตัวนี้ได้ด้วยเช่นกัน นะครับแต่อย่างการเมืองใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับการเอาทองไปเป็นหลักประกันมัดจำค่าเงินตราระหว่างประเทศอันนี้ก็จะไกลไปอีกนะครับแต่ถ้าใกล้ตัวมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นเรื่องของการ ใช้ในพวกเครื่องใช้งานต่างๆอย่างเช่น จานชามช้อนส้อมจะมีคนรวยๆใช่ไหมที่แบบชอบซื้อช้อนทองจานทองมาใช้เนี่ย มันก็ไปใช้ในบ้านได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ปลอดภัย นะฮะ หรือว่าจะไปใช้อยู่ในกับอุตสาหกรรมแว่นก็มี ตัวแว่นเนี่ยนะครับเวลาเอามาใช้เคลือบเลนส์แล้วเนี่ยนะครับ คือมันจะมีคุณสมบัติในการสะท้อนแสง บางอย่างนะครับแล้วก็ลดความร้อนนะครับมันก็จะช่วยป้องกันดวงตาของคุณได้จากแสง ไม่มีโฆษณาไม่ช่องเราไม่มี <laughs> ไม่เล่นนะครับโอเคก็คือสรุปมันสามารถใช้ทำเลนส์แว่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ให้เห็นนะครับว่าทองเนี่ยมันมีคุณค่านะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบหลากหลายอุตสาหกรรม นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บมาฝากก็แล้วกันในคลิปนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับเมื่อพวกนายรู้จักแร่ทองแล้วนะครับรู้จักคุณค่าของทองแล้วเนี่ย พวกนายยังคิดว่าทองอ่ะยังมีประโยชน์อื่นใดแอบแฝงอยู่อีกหรือเปล่าถ้ามีแล้วก็สามารถพูดคุยเข้ามาได้ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาอ่านหลังจากนี้ด้วยเนอะสำหรับวันนี้นะครับก็ลาก่อนบ๊ายบาย จ้า